สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน AntiProplayer ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามซานซีโร่นะครับมาพบกับเกม European Super League กลุ่ม B แล้วนะครับเป็นคู่แรกเลยครับ AC Milan พบกับตรามีนะครับ Atletico Madrid นะครับผม ก็ส่วนกลุ่ม A เนี่ยนัดนัดนัดแรกผ่านไปหมดทุกทีมนะครับทั้งห้าคู่ วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นในกลุ่ม B นะครับก็ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ใน description นะครับด้านล่างก็ว่านะ กลุ่ม B เนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมก็ติดตามดูแล้วกันนะครับรับรองว่ากลุ่มเนี่ยกลุ่มทีเด็ดจริงๆครับเพราะว่าทีมยักษ์ใหญ่เยอะนะครับผมในกลุ่ม B นี้นะครับผมก็คู่แรกก็ประเดิมเลยครับ AC Milan กับแอตมาดริดนะครับ เราดู line up ครับมิลานดอนนารุม่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมกองหลังก็มี เอ็กนองเดสโทโมริไซมอนเคียคาราเบียนะครับเบนนาเซอร์แล้วก็ฟองเคซิเย่นะครับผมกองกลางตัวรุกนะครับคานาคูอันเดเรบิต เจเลเมเกอร์นะ ทานผิดขออภัยนะครับกองหน้าเป็น สลาตันอิบบาเฮโมวิชนะครับ ถ้าชื่อผิดยังไงขออภัยนะเมื่อกี้นะฮะก็ อาจจะเร็วไปนิดนึงอะกราฟิกของเกมครับ แอตมาดริดครับโกก็ยานโอบักนะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังก็มีเฮอร์โมโซฟิลิเป้ซาวิชแล้วก็ทิปเปียนะครับผม กองกลางตัวรับคนเดียวโกเก้นะครับผม ตัวรุกสี่คนนะครับคาราสโกซาอูยอเรนเต้และคอเรอานะหน้าเป้าเป็นหลุยส์โซเลสนะครับผม สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผม เกกราฟิกมันเร็วไปก็ต้องรีบอ่านนิดนึงนะครับผมถ้ามันขึ้นค้าเหมือนถ่ายทอดสดทั่วไปก็จะดีกว่านะแต่ว่าอันนี้เป็นเกมนะผมก็ไม่เป็นไร ทำเท่าที่ทำได้นะครับผม โอเคครับมิลานจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนแอตมาดริดก็บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ วันนี้นัดแรกนะครับก็เล่นที่ซานซิโร่ก่อนเลยครับมิลานเป็นเจ้าบ้านก่อนครับในเกมแรกของพวกเขาใน SuperLeague นะครับกลุ่ม B นะครับกลุ่มนี้ บอลอยู่ที่สลาตันครับ จ่ายมาฟองเคซิเย่ เบนนาเซอร์ครับ ยังล้อหล่อครับน่าจะสูสีมากครับกลุ่มนี้ อันเดเรบิตครับ ทีมจากอังกฤษก็มีสามทีมเหมือนกันนะครับเช่นกันถ้าใครรู้อยู่แล้วก็น่าจะเดากันออกนะว่ามีใครกันบ้างครับในกลุ่มนี้นะ ติดตามเอาแล้วกันนะครับ description ด้านล่าง สลาตันครับ ยังอยู่หน้ากรอบเขตโทษของทาง AC Milan อยู่ ตัดไปได้ครับแอตมาดริดบุกขึ้นมาบ้างครับเตวานซาวิด เฮอร์โมโซครับ ฟิลิเป้ จ่ายมาเฮอร์โมโซครับ ซาอูยีเกส ขึ้นเกมมาบ้างครับแอตมาดริด ชิงมาลูกนี้ซาอู เพื่อนเติมนะครับอาครับหลุยส์โซเลส โกเก้ได้บอลครับแม่โดนเคซิเย่ ดักไว้แล้ว เบนนาเซอร์ครับจ่ายเร็วมาแม่คลิปทิปเปียดักไว้ครับยอเรนเต้โยนยาวมาแล้วเอาบุกมาทางขวาครับทางแอตมาดริดกอเรอา รอเพื่อนอยู่นะครับเติมขึ้นมาครับโกเก้ แม่เบนนาเซอร์ดักไว้ครับคาโนกูไปครับ ขึ้นมา บุกขึ้นมาบ้างครับทีนี้มาทางซ้ายครับอันเดเรบิดจ่ายเข้ากลางมาคาโนกูเบิ้ลชิ่งลูกนี้ครับซาตันสวยครับอันเดเรบิดหลุดขึ้นมาทางซ้าย จะเปิดหรือยังอยากอยากและยิงโอ้โหยิงยัดเสาแรกเลยครับยาโนบักเซฟออกหลังไปก่อนนะเป็นลูกเตะมุมของเอซีมิลาน คาโนกูจะเปิดลูกเตะมุมครับเตะมุมแรกของเกมครับเป็นของเอซีมิลานเปิดมาลูกนี้ยาโนบักทุบทิ้งออกไปก่อนครับ ใส่มังเคียดักไว้ครับ โทโมรี่ยิงโอ้โหจะยิงเลยนะครับมากอสโยเลนเต้ขึ้นมาทางขวาครับของแอตมาดริด ขึ้นมาคนเดียวครับ แหม ประคองรอเพื่อนก่อนครับทิปเปียจ่ายขึ้นมาซาวิด มากอสโยเลนเต้ครับ โกเก้ครับจ่ายมาซาอูเบิ้ลเร็วครับหลุยโซเลส เปิดยกมาทางขวาสวยครับกอเรอา ล็อกหนึ่งทีจ่ายเข้ากลางมาโกเก้ โกเก้ล็อกหนึ่งทีครับหลุดไปหลุดไปลูกนี้แล้วยิงแหม่ติดฟองเคซีเย่ครับ เบนาเซอร์เล่นเร็วเลยครับโอ้โหจานบอลจังหวะเดียวอันเดเรบิดครับ จ่ายมาอ่าคาโนกูชาโนกู จ่ายมาเบนาเซอร์ครับ โอ้โหขึ้นเร็วแต่ว่ายังจ่ายขึ้นหน้าไม่ได้ครับไอทางด้านเอมิลาน โอ้โหสลาตันโดนซาวิดดักไว้แล้วจ่ายมากอเรอาครับ สวนกลับมาแม่แลกหมัดต่อหมัดกันเลยครับทั้งสองทีม บุกขึ้นมาทางขวาครับกอเรอา จ่ายมาครับทิปเปีย กอเรอาครับ จ่ายมามาร์กอสโยเรนเต้ยกลูกนี้สวยครับหลุดมาทางขวากอเรอา มีจังหวะเปิดไหมไม่มีครับจ่ายขึ้นหลังก่อนมาร์กอสโยเรนเต้ ล็อกแม่หลอกไปหนึ่งทีครับโกเก้ โกเก้ล็อกแม่ใส่มังเคียดักไว้ครับซาอูยังเก็บได้ครับแอตมาดริดบุกต่อครับ จ่ายมาโกเก้โกเก้ทำงานโซเลสเบิ้ลกอเรอาเอาครับกาลาโซยิงโอ้โหติดครับกอเรอา โกเก้ยิงยังติดโทโมรี่อีกโอ้โหสนุกอ่ายังดักมาได้ครับแอตมาดริดลุมแย่งกันมาได้ครับยกขึ้นมาลูกนี้ ทันไหมไม่ทันแล้วครับกาลาสโกโอ้โหลูกนี้ ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับซาอูยิเกส ดอนารุมาเปิดเกมขึ้นมาครับโอ้โหผ่านไปยี่สิบสามนาทีก็โอ้โหสนุกมากนะครับเกมคู่นี้ แลกกันไปแลกกันมาครับโอกาสยิงก็มีนะครับ แต่ยังไม่จ่าแจ้งเท่าไหร่นะครับทั้งสองทีม หลุยส์โซเลสครับยกขึ้นมาให้ กาลาสโกครับ ยานิกเฟล่ากาลาสโกจ่ายมาหลุยส์โซเลสอีกครั้งหนึ่ง ล็อกหนึ่งทีล็อกแหมยังโดนดักไว้ครับฟองเคซีเอจ่ายมาชาวโนกู ขึ้นเกมมาบ้างครับเอซีมิลาน จ่ายมาอันเดเรบิครับหลุดมาทางซ้ายครับ ลากไปเองดวลกับทิปเปีย คาโนกูครับชาวโนกู ให้อิบบาครับอันเดเรบิแม่เปิดติดทิปเปียครับแม่จะจ่ายแล้วลูกนี้แต่ติดครับ แอตมาดริดบุกขึ้นมาต่อครับซาอุดิเกส บังไว้ก่อนครับ แม่จะจ่ายติดฟองเคซีเย่ครับ คาราเบียครับ ของบอลอยู่หลุยส์โซเลสบ้าอ้าวโดนครับโดนตัดไปครับอันตรายแล้วครับจังหวะนี้ ซาอุยีเกส หลอกเปิดหนึ่งทีครับแม่โดนคาราเบียมาแก้ตัวดักออกข้างไปได้ครับจังหวะนี้เป็นลูกทุ่มของแอตมาดริดครับ คาราโก้ทุ่มครับเฮอร์โมโซงัดแม่ลูกนี้ไปเข้าทางไซมอนเกียยังได้อยู่ครับมิลาน เลเมเกอร์นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคนนี้ ชื่อยาวนิดหนึ่งนะสลาตันครับอิบราฮิโมวิช ล็อกหนึ่งทีจ่ายมาครับ อันเดเรบิดเบิ้ลเลยครับติโอเฮนันเดส ติโอเฮนันเดสครับจ่ายมาอันเดเรบิดครับ จ่ายมาหลุดมาทางซ้าย ยิงโอ้โหเบาไปครับเข้ามือยานโอบักเลยครับโอ้โห คือบุกขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสลุ้นนะครับทั้งคู่นะแต่ว่ายังไม่มีประตูครับในเกมนี้ มาร์กอส ยอเรนเต้ครับจ่ายมาหลุยส์โซเลสหลุยส์โซเลสครับออกไปทางขวาครับคอเรีย โกเก้ครับจ่ายมาอีกครั้งหนึ่งหลุยส์โซเลส เข้ากลางมาครับโกเก้ เอาครับลูกนี้จ่ายมาลูกนี้เอาครับเดี๋ยวนะยิงเรียบร้อยครับซาอูขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแอตมาดริด เติมลูกนี้สวยครับซาอูยีเกสโอ้โหลูกนี้ครับแม่ ตาหมีขึ้นนำไปก่อนเลยครับ โอ้เนี่ยครับตรงกลางเนี่ยโล่งเนี่ยครับของเคซิเย่จะวิ่งตามมาแต่ว่าแม่จ่ายมาโอ้โหเบียดดีครับแล้วยิงเบาๆเข้าไปครับจังหวะนี้ของซาอูดีเกสครับ เนี่ยแปรเน้นๆเฉยๆแปร ธรรมดาเข้าไปครับโอ้โหผ่านมือดานารูม่าเข้าไปครับ เอาครับประตูแรกมาแล้วครับเป็นของแอตเลติโกมาดริดครับในนาทีที่สามสิบเจ็ดครับซาอูดีเกส ครับเคลียร์เริ่มเกมใหม่ครับโอ้มิลาน คือมีโอกาสบุกก็มีครับแต่ว่ายิงไม่ได้ครับ ช่วงแรกๆนี่มีบุกเป็นชุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้ก็เลยโดนแอตมาดริดครับ เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนครับสลาตันครับ สลาตันจ่ายได้ครับเบนาเซอร์ อันเดเรบิตอ้าวหลบมาได้สวยครับจังหวะนี้โอ้โหบอลมันไม่เชื่องเท้าเท่าไหร่ครับ ล็อกหนึ่งที จ่ายแม่ไปเจอที่เปียกอ้าวยังได้อยู่ครับเบนาเซอร์คานโดกูสลาตัน ล็อกจะยิงครับโอ้โหแอดมาดริดช่วยดักกันไว้ดีครับกองหลัง โกเก้งัดขึ้นมาครับหลุยส์โซเลสเก็บได้ครับ โดนแซ่จากด้านหลังครับไปครับ ชาวโนกูครับ หลุดขึ้นมาอาแล้วครับ เเลไมเกอร์ คาโนกูยิงโอ้โหติดเซฟครับแม่ซาวิดมงสกัดทิ้งออกไปก่อนยังได้อยู่ครับเอซีมิลาน โอ้โหโกเก้ดักไว้ก่อนนะครับโอ้โหยังช่วยกันดีครับแอตมาดริด คาราสโก จ่ายมาโกเก้ครับซาอู ทำชิ่งกันครับจังหวะนี้ มาโกสยอเรนเต้ยกมาให้ซาอูลูกนี้ถึงครับแต่ว่า ไม่ดีครับ คาราเบียน่าจะเก็บไว้ครับ ทดเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับในครึ่งแรกมงมาลูกนี้ ฟองเคซีเก็บได้ครับโทโมริและก็จบครึ่งแรกไปครับโอ้โห แม่ แอตมาดริดครับบุกมานำเอซีมิลานถึงซานซีโร่อยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ จบครึ่งแรกไปนะครับ ถือว่าโหเกมสนุกดีนะครับคือผัดกันบุกจริงๆนะครับผมมันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ตั้งรับแล้วรอสวนกลับอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ คือมีการตั้งเกมแล้วบุกใส่กันนะครับผมทั้งสองทีมเลยนะครับผม เนี่ยครับของบอลเท่ากันเลยไหมครับแต่โอกาสยิงเนี่ยแอตมาดริดยิงเท่ากันเลยครับโอกาสสี่ครั้งแต่ เข้ากรอบนะครับแอตมาดริดสี่ครั้งเลยนะครับเข้ากรอบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วนเอซีมิลานเนี่ยเข้ากรอบแค่สองหนเท่านั้นนะครับผม ครึ่งหลังครับแอตมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับทีนี้ มาโกสยอเรนเต้ ถือว่าคือถ้าเล่นเหมือนเดิมเนี่ยครึ่งครึ่งหลังก็น่าจะมีอะไรให้ติดตามครับน่าจะมีลูกที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซาวีเกสครับยกขึ้นมาลูกนี้คาราสโก จ่ายขึ้นหลังมาก่อนครับเฮอร์โมโซ ฟิลิเป้ครับ ยกขึ้นมาสวยเลยครับซัวเรสมงจังหวะเดียวให้มาโกสยอเรนเต้ยังของบอลได้อยู่ครับกอเรอา ยกมาหลุยส์โซเลสมงได้ครับ มาโกสยอเรนเต้มงได้ก่อนซาอู ส่งคืนครับโกเก้ โกเก้ทำไงครับแม่โดนโทโมริดักไว้ครับของเคซิเย่เปิดจังหวะเดียวเข้ามาให้คาโนกูเลยครับชาโนกูสเลเมเกอร์ครับ อิบราฮิโมวิช ชาโนกูครับ อ่ายังรอเพื่อนนะครับยังจ่ายไม่ได้ ของเคซีเอครับ ชาโนกู เบนนาเซอร์ครับจ่ายมาอิบราฮิโมวิช เฮอร์เมเกอร์ครับ จะมีจังหวะยิงไหมแม่ล็อกมาเข้าทางเฮอร์โมโซครับอ่ายังดักได้ครับไซมอนเคียร์ ลุยต่อครับมิลานอ่ายังติดครับแต่ได้อยู่ครับ เจเลมิเกอร์ครับ จ่ายมาอ้าวครับคาราเบียหลุดขึ้นมาเปิดติดบล็อก ออกหลังครับได้เตะมุมครับมิลานโอ้โห บุกต่อเนื่องครับบุกต่อเลย ชาวโนกัวเปิดลูกเตะมุมทาง ทางขวานะครับยกขึ้นมา ชกทิ้งไปก่อนนะครับยานโอบัก โทโมริมงได้ครับเตียวให้นั่งเดสจ่ายมาตรงกลาง โทโมริเอ่อฟองเคซีเอครับขอไปข้ามรอครับให้เขาโนกูชาวโนกู หลบไปได้ครับ จะจ่ายไหมไม่ได้ครับคาราเบีย ชาวโนกูครับฟองเคซีเอ เบนาเซอร์จ่ายมาสลาตันลูกนี้ยิงโอ้โหจะ ตะบันแล้วยิงลูกนี้อ่านไงโอ้โห อันเดเลบิยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โหตีเสมอ ได้สำเร็จครับโอ้โหเอซีมิลาน ยิงยัดไปเลยครับโอ้โหไม่ต้องคิดมากครับโอ้โหจังหวะตะกี้น่าจะ คืออิบราฮิโมวิชน่าจะได้ยิงแต่ว่ามันไม่ได้ยิงครับเนี่ยครับเนี่ยครับจังหวะเนี่ยจะได้ยิงแต่โอ้โหโดน น่าจะเป็นสเตวานซาวิชนะครับแย่ไว้ก่อนแต่แม่อันเดเลบิชมาเก็บตกครับเนี่ยครับ แล้วก็ยิงยัดไปเลยครับโอ้โหดูว่าบอลกระดอนเข้าไปครับโอ้โหโชคร้ายไปหน่อยครับซิเมโอเน่ลูกทีมของเขา โอ้โห อันเดเลบิชครับยิงตีเสมอให้เอซีมิลานเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความพยายามของพวกเขาสำเร็จจนได้ครับ เอาครับกลับมาเริ่มกันใหม่ครับเท่ากันเหมือนเดิมครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหเกมนี้ ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับ มาร์กอส ยอเรนเต้ครับ ขึ้นมาชุดนี้ครับคือแอตมาดริดก็มีนะครับที่จะนำ สองศูนย์ ตะเกียนะครับผมก่อนที่ มิลานจะทำเกมบุกใส่นะครับ แต่ว่ามันขาดขาดกันเกินไม่มีโอกาสได้ยิงจ่าๆนะครับ โดนตรงนี้ดักไว้ครับเฮอร์โมโซซาอูนิเกสเปิดเร็วเลยครับ ให้ทางเปเรล่าคาสโก จ่ายเข้ากลางมาซาอู เฮอร์โมโซครับ โกเก้จ่ายเร็วครับหลุยส์โซเลสมาครับมาร์กอสยอเรนเต้ มาร์กอสยอเรนเต้หลุยส์โซเลสได้มาทางขวาโกเรอาทำยังไงครับโกเรอา ยังล็อกอยู่และยิงโซเลสติดบล็อกโทโมลีครับยังเก็บได้ครับแอตมาดริดซาอูนิเกส โอ้โหทั้งสองทีมชิงไหวชิงพริบกันมากครับเฮอร์โมโซ จ่ายมาโกเก้ โกเก้บางบอลอ้าวยังได้หลุยส์โซเลสยิงโอ้โหเฉียวเสาไปครับมา เด้งแล้วให้เขาวอลเล่ครับดูครับวอลเล่ด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ เฉียดเสาไปครับเนี่ยครับ อืม นิดเดียวครับหลุยส์โซเลส เนี่ยครับโอกาสยิงครับแอตมาดริดหกครั้งเข้ากรอบห้าเลยครับส่วนมิลานห้าเข้ากรอบสามนะครับ แล้วมีประตูเสมอนะครับลูกยิงตีเสมอของเขา ของอันเต้เรบิตนะครับ หลุยส์โซเลสครับบอลขึ้นมา จ่ายมาลูกนี้โทโมริดักไว้ครับ แอตมาดริดยังครองบอลต่อครับยังเก็บได้ต่อหลุยส์โซเลสแม่คาราเบียครับ แย่งได้แม่งไม่ได้เอาครับ เล่นต่อเบนาเซอร์สลาตันอิบราฮิโมวิช มิลานขึ้นมาจ่ายมาลูกนี้เฮอร์โมโซสไลด์ แม่ไม่ออกด้วยครับ กลาสโก้ขยันครับไปเก็บมาได้หลุยส์โซเลสครับหลุยส์โซเลสทำยังไงจ่ายคืนครับโกเก้เบิ้ลมาหลุยส์โซเลสเหมือนเดิมครับหลุยส์โซเลส จ่ายมาทิปเปียเบิ้ลให้มาโกสโยเรนเต้หลุยส์โซเลสอีกครั้งหนึ่งแหม่ฟองเคซิเย่ สกัดไปได้ครับ อันเดเรบิครับเปิดมาสลาตันครับเบิ้ลเร็วให้ชาวโนกู ยกมาให้เซเลเมเกอร์ครับ คาราเบีย จ่ายมาฟองเคซิเย่ยกมาลูกนี้ คาโนกูชาวโนกูมงได้อ้าวลูกนี้หลุดมาหลุดได้ยิงได้ยิงเป็นเซอร์ยิงติดบล็อกอ่าติดเซฟครับพอไว้โอ้โหติดเซฟยานโอบาครับ อ่า โอ้โหเกมแม่เกือบพูดผิดเลยนะเมื่อกี้ อ่าครับเฮอร์โมโซขึ้นมาต่อครับโอ้โหเข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีแล้วครับ เร็วมากครับแล้วก็เกมคือผัดกันบุกจริงๆครับทั้งสองทีม ซาอุยีเกสครับ จ่ายมา มาโกสยอเรนเต้ กอเรอาครับหลุยส์โซเลสวิ่งทำทางไม่จ่ายครับจ่ายให้ทิปเปีย กอเรอาครับ โอเคงัดลูกนี้แม่ติดโทโมรีครับ เลเมเกอร์เบิ้ลเร็วครับชาโนกูเบิ้ลเร็วเลยครับจังหวะเดียวไปครับอันเดเรบิดอันเดเรบิด รอก่อนครับรอเพื่อน ยังจ่ายไม่ได้ครับยกมาให้สลาตันถึงด้วยครับสลาตัน สลาตันอิบราฮิโมวิชล็อกหนึ่งทีจ่ายมาชาโนกูได้โอกาสยิงไหมแม่ติดเพอร์โมโซครับ <coughs> บุกต่อครับหลุยส์โซเลสโมงลูกนี้ เทียวฮนันเดสเก็บได้ครับฟองเคซิเย่จ่ายมาครับเซเลเมเกอร์ ชาวโนกูเบิ้ลสวยเลยครับลูกนี้ล้ำหน้าไหมล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โหจ่ายไอเดียดีมากครับแต่ว่า ล้ำหน้าไปก่อนนะครับดูครับเบิ้ลจังหวะเดียวเลยครับชาวโนกูโอ้โห แม่ไอเดียดีมากครับหลุดด้วยนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนครับมิลาน
Forze fresche in campo per l'Atletico.
สิบนาทีสุดท้ายแล้วครับก็เปลี่ยนตัวครับ
Lascia il campo con il numero ventuno
เบนาเซอร์ออกครับส่งซานโดโตเนลี่ลงมาครับ
Yannick Carrasco.
แอตมาดริดก็ เปลี่ยนเหมือนกันครับเอา
Dentro con il numero undici Thomas Lemar.
กาลาสโกออกครับส่งโตมัสเลอมาลงมาแทนนะครับ เปิดเกมมาครับแอตมาดริด มาโกสยอเรนเต้จ่ายมาครับกอเรอาขึ้นมาทางขวาครับ จ่ายมาติดให้นอนเดสครับ ชาโนกูครับได้บอลจ่ายมาครับอันเดเรบิดโอ้ขึ้นมาดีครับ สวยครับทางซ้ายอันเดเรบิดล็อกหนึ่งทีจ่ายคาโนกูโอ้โหชาโนกูส่งเบิ้ลนึกว่าจะยิงเองแล้วครับซาโดโตนาลีครับ สลาตันส่งให้ฟองเคซีเย่ ฟองเคซีเย่ล่ากมาเองครับ จ่ายมาลูกนี้โอ้เบสเลเมเกอร์ยิงเอาเรียบเรียบร้อยครับโอ้โหสลาตันครับ โอ้โหหลุดขึ้นมาลูกนี้ครับ AC Milan โอ้โหครับ เซเลเมเกอร์นะถ้าชื่ออ่านผิดขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าอ่านยังไงนะโอ้โหถ้าผิดขออภัยจริงๆนะครับ ก่อนมาแม่ ชื่อนักเตะคนนี้ ไม่รู้จริงๆนะครับผมหมอมิลานโอ้โหอิบราฮิโมวิชครับ เอาจนได้ครับมิลานนะพลิกขึ้นนำเฉยเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ เหลือไม่ถึง เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วนะครับนาทีแปดสิบห้าพอดีครับสลาตันยิงขึ้นนำให้มิลานออกนำไป สองหนึ่ง ครับแซงนำนะครับในครึ่งหลัง หลังจากที่ครึ่งแรกแอตมาดริดนำไปนะครับ หนึ่งศูนย์ กลับมาครับโอ้โห แอตมาดริดครับอาจจะมีช็อกบ้างนิดๆหน่อยๆเลยนะครับ โกเก้ครับ พอมิลานแม่มาดีในครึ่งหลังจริงๆครับ การขึ้นเกมนะครับการจ่ายบอลเร็วของชาโนกูครับ กองกลางของมิลานตัวเก่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่านะเห็น เหมือนนักเตะกำลังจะหมดสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แอตมาดริดได้ทุ่มครับเปลี่ยนตัวเลยครับ ชาวโนกูออกครับส่ง มาริโอมานซูกิตลงมาครับ กอเรอาครับ แอตมาดริดจะมีลูกตีเสมอได้หรือเปล่าครับลูกนี้มงทิ้งออกมาครับ อย่างได้ครับมิลานของเคซิเย่ เซเลเมเกอร์ครับ โทโมริทดสามนาทีเท่านั้นครับ ถ้าครองบอลได้ก็น่าจะปิดเกมครับ ซานโดโตนาลีฟองเคซิเย่ครับคาราเบีย จ่ายคืนครับฟองเคซิเย่ไม่น่ามีปัญหาแล้วเวลาก็ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับยกมาลูกนี้โกเก้ดักไว้ได้ครับ จะเป็นบุกชุดสุดท้ายของแอตมาดริดหรือเปล่าแล้วกรรมการก็เป่าไปครับจบเกมครับโอ้โหสนุกสุดมันมากครับ แบ่งกันไปคนละครึ่งเลยครับ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นของแอตมาดริดครับแล้วยิงขึ้นนำได้เปรียบครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยต้องยก ต้องยกให้กับมิลานจริงๆครับกลับมาแล้วแซงชนะ สองหนึ่ง เลยครับ ได้ประตูจากอันเดเรบิชครับแล้วก็ทางสลาตันอิบราฮิโมวิชครับส่วนแอตมาดริดครับได้จาก ซาอูยีเกสนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับผมก็จบไปครับคู่นี้นะ ยังไงก็ติดตามครับในกลุ่ม B ครับคู่ต่อไปจะเป็นใครครับอย่าลืมนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่อง AntiProplayer ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับ สำหรับในวันนี้นะครับในคู่ AC Milan นะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริดไป สองหนึ่ง ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับยังไงติดตามครับคู่ต่อไปจะเป็นใครนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับสวัสดีครับ